สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป What's in my bag กันค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะของปี 2024 ต้นปีกันเลยเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่เมย์ไปหลายที่มากๆเนี่ย เมย์พกกระเป๋าอะไร และข้างในกระเป๋ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กด subscribe ไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยกระเป๋าณปัจจุบันช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่เมย์ใส่ตลอดใช้ตลอดเลยนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใบนี้ค่ะ กระเป๋า Celine Belt Bag นะคะ น่าจะเป็นรุ่นไมโครหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าได้มาหลายปีมากๆแล้วนั่นมาเป็นของขวัญประมาณ 4 ปีกว่าๆแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นกระเป๋าที่สมบุกสมบันมาก เป็นกระเป๋า the แบกที่แท้ true น้องใส่ของได้เยอะจริง ๆ ค่ะทุกคน ด้านหลังนะคะ ก็จะมีซิปแบบนี้ด้วยสามารถใส่พวกบัตรต่างๆ หรือว่าเอกสารต่างๆ พวกบัตรจอดลงบัตรจอดรถเนี่ยคือใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่หายเลยด้วย เป็นกระเป๋า Celine ที่รู้สึกว่าถ้าเกิดใครมาถามว่าเฮ้ยอยากได้แบรนด์เนมใบแรกอะจะซื้ออันไหนดีก็แนะนำเป็นใบนี้ค่ะ Celine Belt Bag เป็นไซส์ไหนก็ได้นะทุกคน เพราะว่าน้องอะจุของได้เยอะมากแล้วหนังอะต้องเป็นหนังแบบนี้นะ มันทนมากจริง ๆ มันทนแบบทนเวอร์อะแล้วก็อันนี้ค่ะคือน้อง Cry Baby นะคะ ไปสุ่มมาแล้วเขามีให้ทำพวงกุญแจด้วยก็เลย เอามาห้อยให้มันน่ารักมากขึ้น แต่ถามว่าเราเป็นคอของ Cry Baby ขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นทุกคน คือเมย์แค่ชอบกล่องสุ่มเฉยๆ แล้วคือวันนั้นอะร้านนั้นเขามีแต่ Cry Baby ก็เลยตัดสินใจทำ Cry Baby มา ซึ่งก็น่ารักดีค่ะ เปิดกระเป๋ามานะคะ ข้างในค่ะ ก็จะมีซิปด้วยนะ แต่ว่าเวลาเมย์ใช้งานจริงๆ เมย์ก็ไม่รูดซิปอะถ้าพูดกันตรงๆนะคะ ข้างในจะเป็นประมาณนี้เลย จริง ๆ มีของอีกหนึ่งอย่างที่เอาออกไปแล้วนะคะ ก็คือกล้องที่กำลังถ่ายอยู่นั่นเองค่ะทุกคน กล้องที่เมย์พกพาตลอดช่วงนี้นะคะ ก็คือกล้อง DJI Osmo Pocket 3 นั่นเอง ซึ่งกำลังถ่ายอยู่นั่นเอง เป็นแบบ combo set นะคะ ก็จะมีตัวแท่นแบตเตอรี่ แล้วก็มีขาตั้งด้วย อย่างต่อมานะคะ พอเปิดมาแล้วเนี่ยข้างในเนาะ อย่างแรกที่หยิบได้ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ค่ะ กระเป๋าสตางค์ที่เมย์ใช้คือกระเป๋าสตางค์ของ Dior นั่นเอง เป็นกระเป๋าสตางค์สีเขียว ที่ดิฉันซื้อเพราะว่าไปดูดวงศาสตร์จีนมาที่ My Jewelry แล้วเขาบอกว่าธาตุเมย์เนี่ยมันต้องใช้สีเขียวเสริมเข้าไป คือทุกอย่างต้องใช้สีเขียวแล้วมันจะแบบปังปุริเย่มากจำได้ว่าวันที่ก่อนจะไปหากระเป๋าสตางค์ใบนี้น้อยมาก เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบสีเขียวขนาดนั้น แต่ถามว่าเกลียดขนาดที่แบบอุ้ยไม่เอาเลยขนาดนั้นไหมก็ไม่ใช่ คือเลือกได้ก็จะไม่ชอบสีเขียวไม่เอาสีเขียวอะทุกคน แต่มันต้องทำใจแบบเราจะมูอะเขาทักมาขนาดนี้แล้วเขาดูดวงแม่นมากเขาแม่นแบบรายเดือนอะเราก็แบบไม่ได้ป้าเราก็ต้องเชื่อก็เลยแบบตัดสินใจพยายามใช้ทุกอย่างเป็นสีเขียวจนปัจจุบันก็คือมีแต่สีเขียวแล้วค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ เป็นของ Dior ที่ถึก มาก คือน้องค่อนข้างใบใหญ่นะคะ มีซิปด้วย สามารถใส่ของใส่เงินใส่เหรียญได้ ใส่บัตรได้ ใส่พวกสะสมแต้มต่างๆ ได้ นี่ก็มีสะสมแต้มนะคะ มีช่องใส่บัตรแบบนี้เลย แล้วก็มีด้านในอีกนะคะ แล้วก็มีช่องใส่เงิน ทีนี้ช่องใส่เงินน่ะ มันก็ไม่สามารถกางแบงค์ตรงๆได้ ก็ต้องพับนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเมย์ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มมีเงินสดติดกระเป๋านี่แหละ ปกติใช้เป็นแบบ cashless ตลอดเลย อย่างต่อมานะคะที่หยิบได้นะคะ ก็จะเป็นยาดมของหงไทยค่ะ ต้องเป็นหงไทยสีเขียวองลี่นะทุกคน มันหอมมากแล้วเมย์ติดมาก คือเมย์ติดยาดม เวลาเจอสถานการณ์ที่แบบ <sighs> ยาดมช่วยได้ค่ะ สิ่งต่อมานะคะที่หยิบได้ก็จะเป็นไฟฉายค่ะทุกคน อันนี้เป็นไฟฉายพกพานะคะ ที่แฟนให้เอาไว้สำหรับการพก แต่ว่าเห็นเล็กๆแบบนี้น้องสว่างมาก คือเมย์ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วทุกคน แล้วบ้านอ่ะมันก็ค่อนข้างมีบริเวณระดับหนึ่งแล้วมันมืดข้างนอกอ่ะ ก็เลยจะต้องใช้แบบเปิดไฟ สิ่งต่อมานะคะก็คือแบตสำรองค่ะ เมย์มี 2 อันเลยนะทุกคน อันนี้เป็นแบตสำรองของอุคลี่เหรอเขาอ่านว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแบตสำรองไซส์เล็กๆค่ะ ประมาณบัตรใบหนึ่งอะทุกคน แต่ว่ามันก็หนาอยู่นะ อันนี้ค่ะมันอันละ 10,000 มิลลิแอมนะ คือถามว่าทำไมถึงพก 2 อัน เพราะว่าเมย์อะต้องเอาไว้ชาร์จแบตมือถือตัวเอง แล้วก็ชาร์จแบตกล้องด้วยนะคะ รวมถึงชาร์จแบตโทรศัพท์แฟนด้วย เมย์ก็เลยแบบพกเอาไว้เผื่อๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ม้วนเล็กค่ะ เมย์จะเป็นคนชอบพกกระดาษทิชชู่เอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่แบบแห้งเนาะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นของวสันต์คือจริงๆมันหนามากเลยนะทุกคน แล้วมันอันเล็กๆมันพกพาได้ ต่อมานะคะก็เป็นกระดาษทิชชู่เปียกค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบแอลกอฮอล์เนาะ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่เปียกแบบไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยทุกคน คือเมย์พก 3-4 อย่างในกระเป๋าเลยอะเพราะว่ามันได้ใช้งานจริงๆ เวลาจะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย หรือทำนู่นทำนี่เลอะ มันได้ใช้ตลอดมากๆเลยทุกคน มันโอเคมากๆเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นสายชาร์จค่ะ จริงๆแล้วสายชาร์จอะมันจะอยู่ในกระเป๋านะ แต่ว่าอันนี้คือเมย์เพิ่งดึงออกมาแล้วก็ใส่กระเป๋าอันใหญ่ไปเลย ไม่ได้ใส่ในกระเป๋าย่อยอีกทีเนาะ ก็เลยหยิบออกมาให้ทุกคนดูเลยแล้วกัน เมย์จะพกสายชาร์จ 2 แบบนะคะ ก็คือ C to Lightning เอาไว้ใช้สำหรับโทรศัพท์มือถือของเมย์เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ของเมย์มันยังเป็น iPhone 13 Pro Max อยู่ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น C to C ค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับชาร์จพวกกล้องต่างๆนะคะ ที่กำลังถ่ายอยู่ แล้วก็ใช้กับโทรศัพท์ของแฟนนั่นเอง เพราะว่าแฟนไม่พกดิฉันก็คือพกให้ ต่อมานะคะก็จะมียาอมค่ะ ช่วงนี้ชอบกินอันนี้มากๆเลย แต่จริงๆเมย์ชอบเป็นแบบซองมากกว่า เพราะว่าพอมันเป็นแบบนี้มันชอบเปิดได้อะทุกคน มันจะหล่นเอาอะคือเมย์กลัวมันหล่นเลอะกระเป๋ามาก ถ้าหมดอันนี้ก็คือกลับไปซื้อซองแหละ แต่ว่าอมดีมากเลยอันนี้ ต่อมานะคะ แอบเจอกระดาษทิชชู่อีกแล้วเห็นไหม คือเมย์พกหลายอันมากเลย ทุกคนพกเยอะจริงๆ แล้วก็มีผ้าอนามัยด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือใช้อันนี้อยู่ มันพกพาได้ ง่ายมากๆเพราะว่ามันเป็นซองกระดาษอย่างนี้เวลาที่เราเปลี่ยนผ้าอนามัยก็สามารถทิ้งอันเก่าใส่ในซองกระดาษนี้ได้เลยซึ่งมันโอเคมากๆถ้าเกิดย้อนไปคลิปก่อนหน้านี้ What's in my bag อะเมย์ก็จะพกเป็นอีกแบบหนึ่งที่มีซองสำหรับห่อผ้าอนามัยโดยเฉพาะด้วยแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นผ้าอนามัยแบบนี้มันก็ทำให้เราง่ายต่อการพกพาแล้วก็เปลี่ยนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าน้อยค่ะทุกคนที่เอาไว้ใส่ของจริงๆแล้วพวกสายชาร์จแบตอะมันจะอยู่ในนี้นะแต่ว่าเมย์เพิ่งดึงออกมาเนาะก็เลยแบบใส่ไว้ในกระเป๋าใหญ่เลยทีเดียวอย่างแรกนะคะที่ห้อยอยู่กระเป๋าก็คือไฟฉายอีกแล้วค่ะไฟฉายที่แฟนให้มามันก็สว่างมากนะทุกคนเอาจริงแต่ว่าเมย์ไม่ค่อยได้เปิดเห็นปะมันสามารถใช้งานได้จริงมากๆเลยทุกคนจะมีที่ปัดขนตาค่ะจริงๆแล้วอันเนี้ยพกเพราะว่าตอนนั้นต่อขนตาก็เลยเอาใส่ไว้นะคะส่วนต่อมานะคะที่อยู่ในกระเป๋าน้อยๆนี้ก็จะเป็นยาแก้ท้องเสียค่ะทุกคนเป็นยาแบบหยุดถ่ายอะ feel ประมาณนั้นเลยอะจริงๆมันก็เป็นยาที่เขาเขียนเลยว่าเป็นยาอันตรายนะแต่ว่านี้เมย์ได้มาจากรุ่นน้องนะคะเพราะว่ารุ่นน้องเห็นเมย์ชอบท้องเสียบ่อยๆแล้วบอกว่าเฮ้ยยานี้มันสามารถช่วยเราในยามฉุกเฉินได้ดีมากๆแบบจังหวะจำเป็นจริงๆก็จะกินนะคะแต่ว่าเพิ่งลองกินไปแค่ครั้งเดียวเองดีมากจริงๆมันหยุดเลยอะต่อมานะคะที่พกนั่นก็คือพระแล้วก็เครื่องรางมูค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เมย์พกพระไปทุกที่ติดตัวไม่ว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าเป็นอันเล็กอันน้อยอะไรไงคือพกตลอดเวลาเลยนะคะเป็นพระแล้วก็มีตะกรุดด้วยอันนี้ได้มาจากคุณแม่แล้วก็คุณอานะคือเขาไปทำบุญมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะบูชาให้กับเมย์แบบห่วงเมย์อะไรเงี้ยก็เลยแบบบูชามาให้เมย์ก็เลยรู้สึกว่าควรพกติดตัวไว้หน่อยก็ดีนะคะซึ่งรู้สึกมันก็ทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยมูค่ะทุกคนเป็นสร้อยมูที่พี่เล็กซื้อมาให้วันเกิดของเมย์แต่ทีเนี้ยข้อมือของเมย์มันใส่เยอะมากแล้วมันเต็มแล้วเมย์ก็เลยแบบเอามาพกติดตัวไว้แทนนะคะไม่รู้ว่าพี่เล็กจะได้ดูคลิปนี้ไหมแต่ว่าดิฉันคือเอาของพี่เล็กเก็บไว้ตลอดเวลาแบบใส่กระเป๋าติดตัวทุกวันจริงๆเวลาเสียบสายชาร์จมันก็จะอยู่ในนี้ด้วยมันก็จะไม่รกอะทุกคนมันจะไม่ทำให้กระเป๋าเรามันดูแบบวุ่นวายหาของไม่เจออะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับการมีกระเป๋าน้อยๆแบบนี้นะคะแนะนำมันทำให้ชีวิตเราในการหาของมันง่ายมากขึ้นแล้วก็เป็นระบบระเบียบจัดกระเป๋าได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นถุงอีกหนึ่งถุงนะคะถุงนี้เป็นถุงเดิมค่ะของลังโคมได้มาฟรีนะคะเป็นถุงที่เอาไว้ใส่พวกเครื่องสำอางหรือว่าช่วงเวลาที่เร่งรีบก็จะเอาของอะไรรีบๆมากๆอะที่แบบหยิบไปถุงเดียวแล้วใช้ชีวิตได้เลยอะใส่รวมไว้ในนี้หมดเลยนะคะข้างในมีของเยอะมากอย่างแรกนะคะก็จะเป็น AirPods ค่ะอันนี้น่าจะเป็น AirPods 2 มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันคือมันเก่ามากๆแล้วทุกคนต่อมานะคะก็จะเป็นน้ำหอมพกพาค่ะอันนี้เป็นน้ำหอมของ Dior นะคะ Gris Dior เป็นกลิ่นที่หอมมากเป็นกลิ่นที่ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าช็อปของ Dior อ่ะก็จะได้กลิ่นนี้แบบตะโกนมาเลยส่วนใหญ่เขาก็จะฉีดถุงมาด้วยกลิ่น Gris Dior นะคะลิปสติกที่พกนะคะก็จะมี Romance ค่ะอันนี้เป็นเบอร์ 05 อันนี้พี่แอมซื้อมาให้นะคะจากเกาหลีแล้วก็จะมีลิปลาก้าค่ะเป็นลิปกดนะอันนี้เป็นเบอร์ 12 ค่ะเนี่ยมันกดแล้วมันก็ทาง่ายดีวาวๆด้วยช่วงนี้ชอบลิปแบบฉ่ำๆนะคะต่อมาก็จะเป็นลิปสติกของ MAC นะคะอันนี้เป็นเบอร์ 995 สีแดงม มากๆทุกคน คือมันเอามาแต้มนิดนึงแล้วมันทำให้หน้า bright up ขึ้นมาเลยแบบจริงๆลองดูนะ หน้ามันจะสว่างขึ้นมาทันทีเลยแบบตื่นตื่นของแท้ยังไม่หมดนะคะ ข้างในนี้ก็จะมีตลับครีมน้ำหอมของ Dior ค่ะทุกคน อันนี้เป็นกลิ่นซากุระนะคะ คือมันสามารถใช้กับตัว Gris Dior ได้เลย เมย์เป็นคนชอบใช้น้ำหอมแบบผสมกลิ่น เมย์ไม่ค่อยใช้น้ำหอมแบบกลิ่นเดียวสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นน้ำตาเทียมค่ะ เป็นของที่ขาดไม่ได้เลย คือมีติดตัวตลอดเวลาจริงๆ เพราะว่าเมย์ใส่คอนแทคเลนส์ตลอดแล้วตามันแห้งนะคะ ก็เลยต้องใส่เนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นกุญแจรถค่ะ หมดแล้วในกระเป๋าเล็กนี้นะคะ ต่อมานะคะยังไม่หมด มีกระดาษทิชชู่อีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นแพ็คใหญ่นะ แต่ว่าเมย์พับให้มันเล็กลงพกเยอะมากกระดาษทิชชู่ แล้วก็ขาตั้งกล้องนะคะ ที่บอกขาตั้งกล้องของ DJI เนาะ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดแว่นค่ะ อันนี้เป็นของ GQ นะคะ เช็ดค่อนข้างโอเคเลยอะทุกส่วนใหญ่จริงๆแล้วเมย์จะใส่แว่นเป็นหลักนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไปข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วเมย์ต้องใส่คอนแทคอะเมย์ก็จะพกตลับคอนแทคอะใส่ไว้ในกระเป๋าน้อยนี้ด้วย เพื่อที่มันจะได้ไม่เลอะออกมาข้างนอกทุกคนเมย์ไม่ชอบให้อะไรมันเลอะกระเป๋า คือมีกังวลว่ากระเป๋าข้างในจะเลอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะเมย์จะมีแต่กระเป๋าน้อยๆอะไรพวกนี้ใส่ของตลอดเวลา และลิปสติกจะไม่มีอยู่ข้างนอกเด็ดขาดปากกาก็จะต้องมีซองของมันนะ ไม่งั้นก็คือเผลอไปกดโดยไม่รู้ตัวหรือของไปโดนไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย ข้างในคือพังเลยนะ คือไม่ได้นะ คือรับไม่ได้เลยแบบนั้นอะต่อมานะคะก็จะมีอันนี้เป็นของอาริยาค่ะ เป็นแผ่นเช็ดน้องสาวค่ะ ทุกคนเป็นแบบแผ่นเปียกไม่ว่าใช้ดีมากเลยอะเมย์ชอบก็เลยพกเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้างนะคะ เป็นแมสค่ะของเฮบอนดินะคะ ที่จะพกไว้ในกระเป๋านี้ตลอด แล้วก็แอบมีลอตเตอรี่ที่เพิ่งซื้อไปนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ซ่อนอยู่ค่ะ นี่ก็คือซองใส่ผ้าอนามัยตอนเราเปลี่ยนค่ะเมย์เป็นคนติดอะไรแบบนี้จริงๆอ่ะทุกคนคือมีแล้วมันอุ่นใจกว่าประมาณนั้น คือมีแล้วมันไม่ได้ใช้งานแต่ดีกว่าไม่มีเลยตอนจังหวะที่ต้องใช้งานอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะอาดกว่าด้วยอ่ะแล้วเวลาเมย์เก็บของเข้าไปนะคะ คือเมย์ก็จะพยายามแบบเก็บให้มันเป็นมุมของมันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พอเก็บไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะได้หยิบของใช้งานได้แบบง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยวางเป็นช่วงเป็นฝั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เวลาเราใช้กระเป๋าจริงๆระหว่างวันอะเราจะหาของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมากๆเลยทุกคนเพื่อนๆลองดูนะคือลองพกแบบกระเป๋าน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยใส่ของเอาไว้ด้วยมันจะทำให้เราแบบหาของได้เร็วมากยิ่งขึ้นไม่ต้องมานั่งควักว่าอุ๊ยสรุปแล้วอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะไม่เจอเลยมันจะหมดปัญหานี้ไปหรือว่าปัญหาพวกนี้มันจะน้อยลงเยอะมากๆเลยทุกคนเห็นป้าว่าเนี่ยกระเป๋ายังใส่ของได้อีกเยอะมากๆเลยจริงๆทุกคนคือมันจุแบบมากๆเลยอะเมย์ก็เลยค่อนข้างชอบกระเป๋าอันนี้มากๆเลยค่ะและนี่นะคะก็คือ What's in my bag ฉบับกระเป๋าปี 2024 นะคะตอนเดือนกุมภาพันธ์ค่ะที่เมย์จะต้องไปงานบ่อยมากไปอีเวนต์บ่อยมากแล้วก็ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาก็เลยถือกระเป๋าใบนี้ใบเดียวจบเลยเพราะว่ามันออกงานได้นะคะสวยดูดีด้วยแล้วก็สามารถจุของได้เยอะม มากๆจริงๆ กล้องตัวนี้ก็คือพับใส่ได้เลย มือถือก็ยังสามารถใส่ได้อีก จริงๆ แล้วโดยปกติเมย์จะพกมือถือ 2 เครื่องด้วยนะคะ ก็ยังสามารถอยู่กับน้องคนนี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีสายกระเป๋าที่ค่อนข้างยาวด้วย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เมย์ก็จะพันสายแบบนี้แล้วก็ถือแบบนี้เสียมากกว่านะคะ แบบชอบถือมากกว่าทุกคนแบบสะพายไว้ที่แขนคล้องแขนแบบนี้มันก็สะดวกมากกว่าด้วยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ง่ายๆสบายๆ เปิดกระเป๋าให้ดูแบบกรุบกริบหรืออยากให้เมย์เปิดส่วนไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆจากเมย์วันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ